เดี๋ยวเรามาสลับหน้าที่กันเถอะมา
นิ้วเป็นตูดเป็ดหน้าหน้าตูด
ใช่ใช่
ลิง
เดี๋ยวคุณไปขับรถคันนู้นเดี๋ยวผมมาขับรถคันนู้นเช้านี้ต้องดูลมนะดูลม
ใช่โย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 เช้านี้จะมาพูดถึงหน้านิ้วเป็นตูดเป็ดหน้าหงิกเป็นตูดลิงหน้านิ้วเป็นตูดเป็ดหน้าหงิกเป็นตูดลิง
บางทีเบรกมันไม่ค่อยติดไม่ค่อย
ทำงานแค่นี้ต้องหน้านิ้วเป็นตูดเป็ดหน้าหงิกเป็นตูดลิงเช้านี้มึงกินอะไรวะ
ติดทีเบรกมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กมาเลยโคตรน่าเบื่อทำงานคนน่า
เช้านี้มึงกินอะไรวะมึงกินอะไรกูก็ไม่ได้กินแบบมึง
ก็ลองก่อนลองก่อน ลองเป็นเหรอตู้มันไม่เอาก็บอกดิบอกก็ได้
โย ทำงานเราวุ่นวายกว่าเรายิ่งวุ่นวายกว่าเฮ้ยสลับหน้าที่กันเลยแม่สลับหน้าที่กันเลยไหมโย
ไม่ได้ขับรถแทนใช่ไหมล่ะต้องมาขับอันนี้ไม่ได้โม้ ถือกระดาษนี่มือถือกระดาษต้องมานั่งบอกอีกต้องมานั่งบอกอีกว่าไปไหนไปไหน
แบบรถแค่นี้ต้องหน้านี่เป็นตูดเป็ดหน้าหงิกเป็นตูดลิงตูดเป็ดหน้าหงิกเป็นตูดลิง
แม่
ใช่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 ฉันก็เจออย่างนี้ประจำโยฉันน่ะเจออย่างนี้ตั้งแต่เด็กเวลาไปติดต่อสงสัยก็จะอะไรที่เป็นทางการหน้านิ้วเป็นตูดเป็ดหน้า
คอยส่งหนึ่งนั่งคอย สงสัยเขาจะนอนไม่พอโย เตรียมไว้เตรียมไว้เนี่ยคอยดูคอยดูติดเรียบร้อยคอยส่งให้
ตูดลิงเฮ้ยเขาอยู่กันไม่ดีเขากินกันไม่พอหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ
มาขับเองเลยไหมมาขับเองเลยไหม
เขาอยู่กันไม่ดีเขากินกันไม่พอเนาะก็เลยหน้านิ้วเป็นตูดเป็ดหน้า
มาสลับหน้าที่เลยไหม สลับหน้าที่เลยไหมจะได้รู้
ตูดลิงฉันน่ะเจอตั้งแต่เด็กฉันจะเจอตั้งแต่เด็กติดต่อการติดต่อทางการติดต่อทางการ
วิ่งกระตู้ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวตู้เดิน ขึ้นไปก็เปลี่ยว
อย่าหน้าหงิกดิ
โย
ประตูเอาไว้ไหมประตูอ่ะ
ไอ้ที่ฉีดโบท็อกมาเดี๋ยวมันย่นนะ
ประตูไม่เอาใช่ไหม ประตูเอาไว้ไหมเอ้ยประตูเอาไว้ไหม